สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูเลขเด่นบน 2 ตัวนะครับ สถิติ 20 งวดย้อนหลังนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูงวดแรกก่อนนะครับ งวดแรกออก 041 นะครับ เราได้เลขเด่น 1 แล้วก็ 0 นะครับ ก็เข้าหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาออก 867 นะครับ เราได้เลขเด่นเลข 6 แล้วก็เลข 5 นะครับ ก็เข้าเลข 6 ในหลัก 10 ครับ งวดต่อไปออก 606 เราได้เลขเด่นเลข 6 แล้วก็เลข 5 นะครับ ก็เข้าหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยคือเลข 6 นะครับ งวดต่อไปออก 662 เราได้เลขเด่นคือเลข 2 แล้วก็เลข 1 ครับ ก็เข้าเลข 2 ในหลักหน่วยนะครับ งวดต่อไปออก 665 เราได้เลขเด่นเลข 6 แล้วก็เลข 5 นะครับ ก็เข้าทั้ง 3 ตัวนะครับ งวดต่อไปออก 962 นะครับ เราได้เลขเด่นเลข 6 แล้วก็เลข 5 นะครับ ก็เข้าเลข 6 ในหลัก 10 นะครับ งวดต่อไปออก 044 นะครับ เราได้เลขเด่นเลข 0 แล้วก็เลข 9 นะครับ ก็เข้าหลักร้อยนะครับ คือเลข 0 นะครับ งวดต่อไปออก 221 นะครับ เราได้เลขเด่นคือเลข 2 แล้วก็เลข 1 นะครับ ก็เข้า 3 ตัวบนนะครับ งวดต่อไปออก 843 นะครับ เราได้เลขเด่นเลข 8 แล้วก็เลข 7 นะครับ ก็เข้าหลักร้อยคือเลข 8 นะครับ งวดต่อไปออก 863 เราได้เลขเด่นเลข 8 แล้วก็เลข 7 เหมือนเดิมนะครับ ก็เข้าหลักร้อยคือเลข 8 นะครับ งวดต่อไปออก 209 นะครับ เราได้เลขเด่นคือเลข 0 แล้วก็เลข 9 นะครับ ก็เข้าหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยนะครับงวดต่อไปออก 779 นะครับ เราได้เลขเด่นเลข 7 แล้วก็เลข 6 นะครับ ก็เข้าหลักร้อยแล้วก็หลัก 10 นะครับ งวดต่อไปออก 700 นะครับ เราได้เลขเด่นเลข 7 แล้วก็เลข 6 นะครับ ก็เข้าหลักร้อยคือเลข 7 นะครับ งวดต่อไปออก 377 เราได้เลขเด่นเลข 3 แล้วก็เลข 2 นะครับ ก็เข้าหลักร้อยคือเลข 3 นะครับ งวดต่อไปออก 894 เราได้เลขเด่นเลข 9 แล้วก็เลข 8 นะครับ ก็เข้าหลักร้อยแล้วก็หลัก 10 นะครับ งวดต่อไปออก 563 นะครับ เราได้เลขเด่นเลข 6 แล้วก็เลข 5 นะครับ ก็เข้าหลักร้อยแล้วก็หลัก 10 นะครับ งวดต่อไปออก 687 เราได้เลขเด่นเลข 8 แล้วก็เลข 7 นะครับ ก็เข้าหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยนะครับ งวดต่อไปออก 227 นะครับ เราได้เลขเด่นเลข 2 แล้วก็เลข 1 ก็เข้าหลักร้อยแล้วก็หลัก 10 คือเลข 2 นะครับ งวดต่อไปออก 388 เราได้เลขเด่นคือเลข 3 แล้วก็เลข 2 นะครับ ก็เข้าหลักร้อยคือเลข 3 นะครับ แล้วงวดต่อไปออก 309 เราได้เลขเด่นเลข 9 แล้วก็เลข 8 นะครับ ก็เข้าในหลักหน่วยนะครับ คือเลข 9 งวดต่อไปออก 352 เราได้เลขเด่นเลข 3 แล้วก็เลข 2 นะครับ ก็เข้าในหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับ งวดต่อไปออก392เราได้เลขเด่นเลข0แล้วก็เลข9นะครับ ก็เข้าหลัก10คือเลข9นะครับ และงวดที่ผ่านมานะครับออก246นะครับเราได้เลขเด่นคือเลข7แล้วก็เลข6นะครับเข้าเลข6ในหลักหน่วยนะครับ และงวดวันที่17งวดวันที่16ทับ เดือน7นะครับปี68นะครับ งวดที่จะมาถึงนี้เราได้เลข4แล้วก็เลข3นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีคำนวณกันนะครับ เรามาดูวิธีคำนวณกันนะครับ หลักร้อย ขออภัยครับหลักแสนนะครับ คือ9นะครับบวกกับหลักร้อยคือเลข2นะครับ9บวก2บวก2เท่ากับ13นะครับ13บวกหลัก10คือ4เป็น17นะครับ17มาบวกกับ หลัก10ครั้งที่1นะครับ คือ8นะครับ17บวก8เท่ากับ25และบวก8อีกรอบหนึ่ง เท่ากับ33นะครับ33บวกหลักหน่วย ครั้งที่1บวก0เท่ากับ33นะครับ แล้วก็มาบวก หลักหน่วยครั้งที่2นะครับ7ครั้งนะครับ9 7 63 33บวก63เท่ากับ96นะครับ96มาบวกกับหลักร้อยครั้งที่1คือ9นะครับ96บวก9เท่ากับ105นะครับ105มาบวกกับ หลัก10ครั้งที่4นะครับ6คูณ3นะครับคือบวกหลัก10ครั้งที่4 3ครั้งนะครับ6 3 18นะครับ105บวก18 105บวก18เท่ากับ123นะครับ123มาบวกหลักหน่วยครั้งที่4 1ครั้ง ก็เป็น123บวก1เท่ากับ124นะครับเท่ากับ124เราก็จะได้เลขเด่นเป็นเลข4นะครับแล้วก็ ลบ1เป็น ก็จะเหลือ3เลขเด่นของเราก็จะเป็น4และก็3นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ